<laughs> เกษตรเอิบมาแล้วพี่น้อง <laughs> เฮ้ย โอ้ย ปลูกปาล์มพี่น้อง โอ้ย ยางมันบ่เป็นราคาหลายกัน หันอวยหัวเสร็จแล้วพี่น้องนี่ พาพี่น้องมาปลูกปาล์มเด้อในสวนยางเนี่ยนี่พี่น้อง โอ้ยปลูกปาล์มในสวนยางพันว่า อย่าเฝ้าหัวรอเด้อนี่เด้อ <laughs> มาลอยเฮ็ดยังก็ยังมื้อแลงพี่น้องยามค่ำๆเด้อนี่ ย่านเขาเว้าพื้นจะเด้ มายามค่ำๆซั่นดอก ปลูกในสวนยางนี่พี่น้องนี่ <laughs> อันไผอยากฮู้กัน ฟ้าวมากดเบิ่งเด้อกดติดตามไว้เด้อแล้วสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ พี่น้อง คนก็สิหัวเราะอยู่เด้เนาะอันปลูกยางปลูกปาล์มในสวนยางนี่พี่น้อง <laughs> นี่ กะ ระยะอันเพิ่นปลูกกับ8คูณ8เด้อพี่น้องนี่บางเทื่อก็ตกกลางร่องบางเทื่อก็ตกไอ้ ข้างต้นยางก็ปลูกไปจังซี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่า อัน ต้นยางพารานี่ก็มีโครงการว่าสิ คันมันงำก็สิได้ตัดออกนะพี่น้องก็สิบ่เสียดายปานใดดอก อันนี้ก็ อันเอาปาล์มมาปลูกลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จังว่ามันสิได้ผลบ่นะครับให้ลองติดตามเบิ่ง นี่ กำลังปลูกได้พี่น้องนี่กำลังปลูกได้อาทิตย์หนึงนี่ ตอนแรกก็ต้องหว่านโดโลไมต์ก่อนนะครับหว่านโดโลไมต์แล้วก็รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยขี้งัว ปุ๋ยขี้งัวพี่น้อง ต้นละ2ถ้วย โดโลไมต์นี่ต้นละ2กำ3กำมือนะครับ นี่เห็นบ่ครับนี่ปลูก นี่ แล้วก็มีการปลูกแบบ เขาเรียกว่าหน่วยกล้าตายเลยพี่น้อง <laughs> ปลูกทดสอบเบิ่งปาล์มนอนก็มีเด้พี่น้องนี่ปลูกทั้งนอนทั้งตั้งนี่เกษตรเอิบ เฮ็ดบ่คือหมู่เด้เนี่ย เพราะว่า ปาล์มนอนมันสิคิดว่ามันสิบ่สูงเร็วนะพี่น้อง มันสิตัดง่ายเนาะ เราว่าบ่ให้มันสูงเร็วปานใดเนาะสิให้มันนอนว่าซั่น <laughs> หน่วยกล้าตายแถวนึงพี่น้องแถวนึงเต็มๆเลย คันเป็นเสียเงินถิ่มก็ได้เสียเงินถิ่มที่แถวนึงพี่น้อง แต่ว่าก็สิเฮ็ดให้เพื่อพี่น้องเนาะ ไผอยากฮู้ว่าปลูกต้นตรงหรือว่าปลูกแนวนอนนะครับมันสิได้ผลผลิตส่ำใดนะครับ กะลองเบิ่งคลิปนี้เบิ่งเพราะว่าเกษตรเอิบ มีความคิดว่ามันน่าจะบ่สูงเร็วนะพี่น้อง หมากมันสิดกเพิ่นว่ามัน คิดว่ามันสิตายอยู่เรื่อยนะมันก็เลยออกหมากดูๆ <laughs> ปาล์มที่ปลูกนี่ก็เป็นยางไอ้ปาล์มพันธุ์ยังกัมปีเด้อพี่น้องเด้อ ยังกัมปีเพิ่นว่าทลายมันน้อยก้านมันสั้นนะครับ ผลผลิตมันจะบ่ค่อย มันจะมีตลอดปีนะพี่น้องนี่เห็นบ่ ต้นที่ว่าปลูกนอนนะพี่น้องนี่เห็นบ่ มันบ่ค่อยสูงเร็วนะนี่ที่ว่านะนั่น เราซี้ให้เบิ่งอยู่ว่ามันโค้งขึ้นนะวิถีโค้งขึ้นมานะ ต้นมันสิบ่สูงเร็วนะครับมันก็จะว่า ต้นมันก็สิคิดว่ามันสิตายอยู่เรื่อยเนาะต้นมันเอ็นเนาะ มันสิออกลูกหลายๆพะนะ เพื่อจะทำการขยายพันธุ์บ่ให้มันสูญพันธุ์นะ <laughs> ความคิดของปาล์มนะว่าอันนี้ เกษตรเอิบก็เลยลองเบิ่งนะครับลองเบิ่งนี่ ไผอยากฮู้เนาะ สิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆได้จนมันเป็นหมากกูได้นี่ ว่าผลผลิตมันสิเป็นจังไดนะครับปลูกแนวตั้งกับแนวนอนนี่นะพี่น้อง <laughs> มีสวนนี่ได้กล้าเฮ็ดอ่ะหน่วยกล้าตายได้นี่เกษตรเอิบเนี่ย <laughs> อัน หม้อฟ้าวหม้ออันกดติดตามไว้เด้อผู้ใดอันแล้วก็แชร์ให้หมู่เบิ่งแหน่ผู้ใดสิปลูกอ่ะ ให้เพิ่นเบิ่งเป็นอันตัวอย่างบางตอนซั่นดอกว่าเกษตรเอิบเป็นหน่วยกล้าตายทดลองเบิ่งนี่พี่น้อง ปลูก เทิงปลูกกันในสวนยางเทิงปลูกแนวนอนเด้ นี่คือ อันเป็นการทดลองให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แบบพี่น้องบ่ต้อง อันเฮ็ดคือเกษตรเอิบก็ได้นะครับเบิ่งไปก่อน คันมันดีจังเฮ็ดพี่น้องให้เราเฮ็ดไปก่อนเป็นเราเป็นหน่วยกล้าตาย <laughs> จัดไปเนาะเกษตรเอิบเนาะ เขามาเบิ่งเด้อเขามาติดตามไว้นะครับนี่ เราก็สิถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆโอเคมียสอนไปก่อน <laughs>